สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม วันนี้มาติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์พร้อมกับชุดแท้งน้ำหอสูงนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่สระเอ่ออยู่ที่สุรินทร์นะครับผม เซตนี้เป็นแท้งน้ำขนาดความสูง หก เมตรครับผม รับถังขนาด สามพัน ลิตรนะครับ ถังขนาด สามพัน ลิตร หนึ่งใบครับผม พร้อมกับชุดโซลาร์เซลล์นะครับผม ตัวนี้จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ อ่าสองระบบนะครับผม เอ ซี ดี ซี ใช้แผงทั้งหมด สี่ แผงนะครับผม เซตนี้ อ่าสองระบบนะครับผมใช้ได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ หน้างาน นะครับ วันนี้ฝนเริ่มปล่อยๆนะครับผม จะตก ฝนเริ่มแดดออกฝนตกนะครับตอนนี้ งานครับน้ำไหลแรงดีนะครับผมตอนนี้ทีมงานกำลังเชื่อมโครงอยู่นะครับ ครับหน้างานนะครับ อันนี้ฝนฝนฝนตก <laughs> ฝนตกแดดออกนะครับผมที่สุรินทร์ครับ น้ำโอเคนะครับผมน้ำตอนนี้เส้นนี้น้ำอยู่ที่ อ่าสิบสองคิวนะครับผม ตัวปั๊ม สองคิวตอนนี้ทีมงานกำลังเชื่อมตัวฐานนะครับ ฐาน อันนี้หน้างานครับ ตัวนี้จะเป็นฐานเป็นเพจนะครับผมกำลังเชื่อมเต็มนะครับผมเราวางเพจแทงน้ำนะครับ แข็งแรงสวยงาม นี่นะครับ เราวางท่อให้สวยงามเลยครับผม ตัวนี้อ่า น้ำดีๆเลยครับผม นะครับ ท่านใดสนใจนะผมงานแท้งน้ำครับผมงานโซลาร์เซลล์ ก็ ติดต่อเรามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ของเรา งานสวยๆนะครับผม สวยงามแน่นอนครับผมเน้นคุณภาพเลยนะครับผมโครงสร้างประกันงานสุดตัว ห้า ปีนะครับ ตัวปั๊มซับเมิสประกัน สอง ปีครับผมระบบงานติดตั้งรับประกัน หนึ่ง ปีครับผมสอบถามเข้ามาได้โคราชโซลาร์เซลล์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผม